สวัสดีครับโค้ดดี้ครับ
เอ้ย บรรยากาศอย่างนี้พอจะคลายเหงา
ครับ
คิดถึงญี่ปุ่นได้นิดนึง
นิดนึงครับ
เพราะตอนนี้เรามาร้านแบบสไตล์ของญี่ปุ่นคือยากิโทริ
ใช่ครับ
ใครเป็นคนไปเจอร้านนี้มอส
ผม
เจอยังไง
คนคอมเมนต์มาบอก
นี่คือคุณไม่คิดจะคิดงานแล้วจริงๆถูกไหม
เปล่าเห็นคนแบบแชร์กันต่อๆมา
เออเออ
และทีนี้ก็เหมือนว่าครั้งก่อนก็แบบอ่ะจองจองมาแล้วก็มาลองกินกับพวกพี่ๆเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยอร่อยใช้ได้ครับ
ปรากฏเป็นไงบ้าง เฮ้ยดี
ซึ่งที่นี่พิเศษก็คือเป็นร้านยากิโทริที่บุฟเฟ่หัวละหนึ่งร้อยหกสิบบาท
ที่นี่อะไรเด็ดอ่ะ
ที่นี่อะไรเด็ดจะเป็นพวกเครื่องในครับ
อ๋อมีเครื่องในด้วยเหรอ
เป็นเครื่องในอะแต่ส่วนมากจะเป็นไก่
มีตั้งแต่ปีกไก่อกไก่ธรรมดาไก่บดทรงเครื่องและมีขาไก่ตับไก่กระดูกอ่อนกลืนตูดไก่ย่างผิวไก่หัวใจเนื้อคอเฮ้ยมีเนื้อคอด้วยเหรอ
ใช่ มี
นี่คือส่วนของไก่เออ
ที่นี่เนื้อคอเด็ดมาก
มีหมูด้วย
มีหมู
หมูมีผักบุ้งและหมูหมูม้วนต้มกับไข่หมูม้วนมะเขือเทศผักกระเจี๊ยบแล้วก็มีข้าวด้วย
ผักย่างบะหมี่เต้าหู้ทอดกระเทียมผัดถั่วงอกหัวหอมมะฝรั่งและเนยมะระผัดไข่มะเขือม่วงย่างกะหล่ำปีหน่อไม้
มีไก่ทอดมีเนื้อหมูทอดด้วยเหรอเฮ้ยคุ้มว่ะ
ไก่ทอดจะเป็นคล้ายๆไก่คาราเกะแต่ชิ้นใหญ่มาก
อ่าและมีปลาหมึกยักษ์ด้วย
อ่า
ได้กินหมดเลยไหม
หมดเลย ในนี้คือรวมบุฟเฟ่ต์หมดเลย
ก็คือเราติ๊กเราอยากกินอะไรติ๊กติ๊กติ๊กได้หมด
ใช่ใส่จำนวนได้เลย ที่นี่จะไม่บุฟเฟ่ต์น้ำนะครับ
อยาก
แล้วก็มีเมนูอาหารอื่นๆด้วย ซึ่งจะไม่รวมในบุฟเฟ่ต์เราสามารถสั่งเพิ่มได้
เออวันนี้เราก็มาตามโควต้าที่ร้านเขานั่งได้นะเรามาประมาณยี่สิบคนก็ปิดร้านละ
ใช่ครับ ใช่ ปิดร้านแล้ว
เดี๋ยวนี้พอร้านใหญ่แต่พอมีเรื่องโควิดก็ต้องลดสเกลคนให้เล็กลงเออ
ใช่ จำกัดจำนวนคนเข้าร้าน
ตอนแรกกินไปกี่ไม้
วันนั้นสถิติผมกินไปสิบห้าไม้
โต๊ะนั้นก็ประมาณสักน่าจะร่วมๆแต่
ตัวนี้น่าจะประมาณสักสี่สิบห้าสิบครับ
อ่างั้นเดี๋ยวนะวันนี้เรามาประมาณห้าสี่สี่สิบเรามายี่สิบคน
ยี่สิบ
ทุกคนครับกินแล้วเก็บไม้เดี๋ยวมาดูกันว่าออฟฟิศเราลงเนี่ยวันนี้กี่ไม้อ่าแล้วไก่คาราเกะท่องไว้ในใจนะอ่าเดี๋ยวมาลองกินดู
จะนับไม้
ชุดเริ่มต้นมาละตอนนี้ได้กันมาโต๊ะละหนึ่งเซตปกติคือเขาจะมาเริ่มต้นที่ก่อนคนละเซตป่ะ
ครับ ไม่ได้คนละเซตครับ อันนี้เราเหมือนสั่งคละกันมาเลย
อ่าสั่งคละไว้ก่อนจะได้กินหลากหลาย
ใช่ครับ
แล้วอันแต่ละอันใหญ่มากเลยอ่ะไก่คาราเกะที่นี่ชิ้นแบบ
ใหญ่
อืม อร่อยมากกรอบมากเลยไก่คาราเกะที่นี่ต่ออันนี้อยากให้พี่กินอะไร
เนื้อคอก่อน
หรอ เนื้อคอไก่นะ
งาม
เนื้อคออร่อย
เพราะว่าไก่มัน ตลอดเวลามันก็ความ
เลยไอเดียดี อันนี้เป็นอกไก่
ใช่ครับ
แล้วซอสที่ให้มาคืออะไรอ่ะ
ซอสนี้เป็นซอสจากทางร้านครับ คือเราไว้ตักราด
อ๋อราดนะราดได้เลยโอเค
ได้เลย
อกไก่นะ อืม
นุ่มไหมครับ
อกที่นี่นุ่ม สำหรับคนที่ชอบกินเนื้อแบบไม่หนังอ่ะอกไก่ที่ใช้ได้นุ่ม
ครับ
แล้วอะไรต่ออันนี้อะไรอ่ะพี่จ๋าอันนี้เนื้ออะไรจ๋า
น่อง
มีมีน่องด้วยเหรอ
อ๋อที่ขาไก่คือน่องไก่
อ๋อ คือบอกก่อนร้านญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีเสน่ห์คือแปลญี่ปุ่นเป็นไทยไทยญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะแปลกๆหน่อยขาไก่จริงๆคือน่องไก่
อ่า น่องไก่
ตอนแรกเขาจะว่าตีนไก่
ใช่ พี่โค้ดทำอะไร
ไม่กินหนัง
<laughs>
อ้าวน่องไก่นะที่มันนี้ดีกว่า อืม อืมน่องไก่อร่อย มาลองนี่ดีกว่าอันนี้เป็นไก่บด
น้ำจิ้มเขาเป็นไงบ้างครับพี่โค้ด
น้ำจิ้มกลมกล่อมนะกินได้เรื่อยๆไก่บดนะ อืมควรจะมีข้าวสักถ้วยหนึ่ง
จริงๆเขามีข้าวด้วยนะครับพี่โค้ดสาขา
อืมสั่งข้าวได้ไหม
ได้ ในราคาร้อยหกสิบบาท
ในราคาร้อยหกสิบบาทถือว่าคุ้ม พี่ว่าราคานี้เหมาะกับแต่ว่าอยากกินอาหารญี่ปุ่นหนึ่งเซตราคาร้อยกว่าบาท
ใช่
แต่อยากได้ความหลากหลายเพื่อมาร้านนี้เลย
ร้านนี้
คุ้ม
แล้วชอบแบบไหนก็สั่งแบบนั้นได้เรื่อย
อืม
ๆนี่กระเทียม
หรอฮะ นี่คุณเป็นเด็กรับจ็อบนี่เหรอฮะ
กระเทยไม่เคยสบายเนี่ย
เพลงเขาล่าสุดตอนนี้สองล้านกว่าวิวแล้วนะ
โอ้โห
ถ้าจะให้คะแนนตอนนี้ให้ไม่ออกเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวพี่ลองไปถามคนดูที่กินดีกว่าว่าแต่ละคนชอบอะไร
ได้เดี๋ยวลองดูแต่ละโต๊ะว่า ชอบอะไรกันบ้าง
เออดี กินกินไปกินไปกี่อันแล้ว
กินแต่ถั่วงอกค่ะ
อันไหนชอบอะไร
อันนี้อร่อยมาก
มันอร่อยใช่ไหมมันเนย
ใช่อร่อยมาก
อ้าวถ้าใครมาพัดแนะนำมันเนยแม่เคยมากินร้านนี้ยัง
อร่อย
ไม่เคยค่ะ
ชอบร้านชอบอะไรอะไรนั้นนี้
อันนี้ค่ะ
หมูทอดใช่ไหม
หมูทอดค่ะ
ดีหมูทอดที่นี่ดีเห็นไหมแม่ก็บอกเพื่อน
ตับ เนื้อไก่
อืม
อะไรที่นี่ดีตับกับเนื้อไก่
ก็ ไอหมูไอหมูพันผักอ่ะ
หมูพันผัก
สามชั้นอ่ะ
อ่ะหมูสามชั้นพัน
เลิศ
ชาชอบอันไหน
โหไม่รู้จักเลยค่ะกินหมดเลยตรงเนี้ย
แล้วชาชาทำอย่างนี้ค่ะชาชากินอันเนี้ยนะอย่างนี้ค่ะกินแค่อย่างนี้เออแล้วถามว่า
อุ้ยอร่อยจังเลย
อันนี้อะไรอ่ะ
เอ้า ชามันต้องอันนี้อะไรแล้วค่อยกิน
หนูลองชิมก่อนนะคะ
ถ้าเวลากู๊ดเดย์มีประสานงานโทรไปแล้วคุยบางทีไม่รู้เรื่องมากก็อย่าโกรธกันนะครับ ชอบกินอะไรสุดร้านนี้
ไก่ทอด
คาราเกะเนาะมาร้อนๆอร่อยเชียว
หมดแล้ว
ดีนะนะชิเท่าไร
ตับค่ะตับอร่อย
ตับอร่อยอ่ะที่นี่ตับเลิศ
ก็เครื่องใน
เครื่องในดีหมดเมียว
หนังไก่ครับหนังไก่อร่อย
กรอบไหม
กรอบค่ะอร่อยมากค่ะ
มีกรอบเป็นกรอบแบบกรอบเลยหรือกรอบมีนุ่มๆอ่ะกรอบนอกนุ่มในบอกไว้ก่อนเพราะหลายคนบางอย่างพี่ชอบกินกรอบเลย
มีกรอบนอกนุ่มใน อ่า
ต้องบอกไว้ก่อนว่ากรอบนอกนุ่มในนะอ่ะโตล่ามา
ค่ะ ชอบกินคาราเกะค่ะ
คาราเกะเฮ้ยคาราเกะที่นี่ดี
อร่อยอร่อย
สวัสดีครับนี่เจ้าของร้านย่างเอง พอเป็นคนญี่ปุ่นทำแบบนี้มันดูน่ากินเนาะ จบละตอนนี้เกมจบละผมอิ่มละ พัดกี่ไม้ละ
เออนับไม้ใช่ไหมไม่ได้กินไม้เลยกินแล้วก็ไม้วางโต๊ะจ้า
ชาอันนี้ไปทำฟืนได้เลยรู้เปล่าไม้ที่
ชากินจริงนะแต่ชากินจริงแต่ที่ค้นพบก็คือน้ำจิ้มเขาอ่ะพี่โค้ด
ทำไม
ใส่พริกป่น พริกป่นไทยอ่ะ
เออ
เหมือนจิ้มแจ่วเลยแล้วมันแบบ
เฮ้ยเดี๋ยวไปลอง
มัน work
เดี๋ยวไปลอง
มัน work มาก
เพื่อนตั้งแต่ทำงานที่ออฟฟิศ กู๊ดเดย์หนักขึ้นมากี่โลครับนะวันนี้
เกือบสิบแล้วอ่ะ
ไอดูไว้ไอดูไว้นะ
เขากินอาหาร clean นะช่วงเนี้ย
เฮ้ยคีโต้เหรอ
เขากินอาหาร clean แล้วแช่ไว้ในตู้เย็นแล้วแฟนเขาจะนับว่าวันนี้กินหรือยังกินหรือยังกินหรือยัง
อ่า อ๋อแล้วเป็นไง
ด้วยความที่เออเขาเป็นคนซื่อตรง
อ่า
เขาก็เลยกินอาหาร clean คู่กับอาหารที่เขาอยากกิน
อ่า
<laughs> เพราะว่ากลัวมันไม่ลดแต่ก็ไม่ได้อยากกินอันนั้นด้วยก็กินคู่กันไปเลย
ใครมีแฟนแล้วเอาอาหารคลีนให้เขากินเนี่ยต้องระวังเคสนี้เลยนะ เพราะคลีนมันกลายเป็นแค่กับกับหนึ่งจานนะ
ใช่
เช่นเดียวกับโต๊ะของผมเหมือนกันนี่สังเกตว่าของพี่ประมาณสิบไม้อะแต่อาย
ใครเอามาใส่
เป็นไงบ้าง
อร่อย
ยิ้มให้กล้องแล้วทำท่าอร่อยหน่อย
อร่อยมาก
เออ อิ่มไหมอิ่มยัง อิ่มอิ่มแล้วตอนนี้อิ่มยังอิ่มยังครับ อ้าวไปหยิบต่ออิ่มไหม ชัวร์นะ เป็นไรเป็นไร เรียกเขามาเช็คบิลหน่อยเดี๋ยวมาวันนี้เรากินกันไปเท่าไหร่ครับโอเควันนี้ทีมงานเรากินไปทั้งหมดยี่สิบสองคนนะครับก็เป็นบุฟเฟ่ต์หัวละร้อยหกสิบนะฮะยี่สิบสองคนก็จบที่ สามพันห้าร้อยยี่สิบ บาทแล้วก็จะมีค่าโคลาไปสิบสามกระป๋อง
สไปซ์เก้ากระป๋องอูหลงทีสิบสองนะครับน้ำเปล่าสามแล้ว ginger ale สามสิบก็คือทุกอย่างสามสิบหมด
ก็ไม่ได้กินไปเกือบ ห้าพัน บาทโอเค ถ้าตกต่อคนก็คนละประมาณสองร้อยกว่าบาท เฮ้ยราคาโอเคนะ
คุ้มมากเลย
ถ้ามาย้ำเลยครับแนะนำนะเมนูที่แนะนำก็คือ
คุ้มมากเลย เบคอนพันมะเขือเทศ
เบคอนมันมะเขือเทศนะฮะคอ
คอคอไก่คอไก่
คอไก่ หมูทอดไก่ทอดอร่อยมากนะฮะมีข้าวให้กินด้วย
อร่อย คาราเกะ
แล้วก็ซอสลองกินดูมีซอสมีทั้งหมดหลายแบบมีทั้งพริกทั้งอะไรถ้าอยากจิ้มแบบอร่อยอร่อยคนไทยก็ซอสน้ำจิ้มบวกกับพริกเหมือนแจ่วที่พัดบอก
เครื่องเคียงก็อร่อย พริกใช่ใช่
เออเดี๋ยวเรามานับกันหน่อยไหมว่ากี่ไม้ เรานับไก่เป็นไม้แล้วเราก็นับไอ้ที่มันไม่ได้เป็นไม้คือเป็นไก่ทอดกับหมูทอดเป็นชิ้นซึ่งชิ้นใหญ่มากนะเอาไก่ก่อนกินไปกี่ไม้นับไม้มาสิบเจ็ดสิบเจ็ดบวกเท่าไหร่สิบสี่บวกแปดบวก สิบสามบวกอ้าวบวกเท่าไหร่สิบเจ็ดบวก บวกยี่สิบบวกอะไร บวกสิบสาม ห้าบวกพี่สิบบวกไอ ไอสิบแปดไม้โอเค อีกเท่าไหร่ อุ้ยใช้ได้นะอีกสิบเอ็ดไม้พวกนี้กินเก่งนะมอสิบห้ามอสิบห้าบวกเท่าไหร่
เป็นไม้เจ็ดสิบ ไม้เจ็ดสิบเจ็ดสิบไม้ค่ะ
เจ็ดสิบไม้ ไอ้ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะเจ็ดสิบไม้เพราะฉะนั้นเนี่ยเฉพาะไม้นะที่เรากินกัน
เจ็ดสิบไม้
สองร้อยยี่สิบเอ็ดแต่จะบอกว่ามันมีอันที่เราต้องนับเพิ่มอย่างคือหมูทอดไก่ทอด
ค่ะ
กินมากี่ชิ้นหมูทอดบวกไก่ทอด
สิบสองชิ้นค่ะ
หมูทอดอะ
หมูทอดหนึ่งจาน
รวมๆคืออาหารสั่งประมาณสักยี่สิบชิ้น
อ่าใช่เพราะมีปีกไก่ด้วย
ยี่สิบชิ้น
ค่ะ
อุ้ยเกินเกินแน่เลยปีกไก่อุ้ย
อุ้ยตายแล้ว
สามสิบของโต๊ะเรากินไก่คาราเกะกี่ชิ้นพี่ห้าหมูทอดประมาณพี่กินสิบสิบสอง สิบสี่ สิบเจ็ดบวกปีกไก่ประมาณยี่สิบห้าโต๊ะเรา บวกยี่สิบห้ารวมปีกไก่รวมหมูทอดรวมไก่คาราเกะแล้ว กลมๆเลยสี่สิบ
ใช่ค่ะ
ร้อยยี่สิบเมนูไม้สองร้อยยี่สิบเมนูสั่งอีกประมาณร้อยยี่สิบเรากินประมาณสามร้อยสี่สิบเกือบสี่ร้อยจานนะ ไม่เร็วเยอะเหมือนกันนะแล้วตอนนี้คนในครัวบอกเลยว่าหมดแรงนะครับก็ถ้าใครดูอยู่นะครับมีร้านอยากจะอุดหนุนนะลองพิมพ์มาบอกมอสหน่อยเพราะเผื่อเราจะเราจะไปปิดร้านกันเพราะช่วงนี้บอกตามตรงว่าบางร้านต้องการกำลังใจให้เราไปอุดหนุนเนี้ยบอกได้เลยเราไปอุดหนุนแล้วไปเราแบบไปแบบปิดร้านเลยจะได้ไม่ควรใครเนาะใครมีร้านเด็ดๆลองบอกกันได้นะครับร้านราคาดีๆร้านที่ต้องการกำลังใจบอกเขานะเดี๋ยวเราไปทางแก๊งเลยอ้าวคลิปนี้ประมาณนี้เดี๋ยวขอไปเดินย่อยก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ทุกคนบ๊ายบายหน่อยบาย